เดิน สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้กินเลี้ยงกันอยู่บ้านนะครับ มื้อนี้ผู้เฒ่าเด็กน้อยมาจับสลากของขวัญปีใหม่กันเลย นี่นะครับ เดี๋ยวไปให้คุณแม่นะครับ พี่น้องเพิ่นให้มานะครับ นี่ของพี่ ของผู้ใหญ่ใจดี อันนี้ของแม่ล่ากับพี่จุนนะครับ อันนี้ก็ของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เดี๋ยวไปให้เฒ่าแม่ไว้ก่อนนะครับ นี่ละของขวัญปีใหม่ มา ตามมา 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 โอ้ คนคือหลายแท้ ไหนล่ะ ไหนล่ะ ยายสม ยายสม เอ้ย ยายสมอยู่ไหนอะ อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้ มา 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 เอ้ย อันนี้ของขวัญปีใหม่ยายสม
โอ้ย นี่ในหลาน
นั่งลง นี่ อ้าว นี่ ของขวัญปีใหม่ยายสม เนี่ย มาลัยที่เก็บมา พี่น้องเอฟซีเพิ่นให้มาครับ มาให้เฒ่าแม่นะครับพี่น้อง เอา ปันกันเอา ปันกันเอา ยายไหม ยายสม ยายไหมกับยายสม เอื้อยน้องเพิ่นปันกันเอาโลดเด้อ โอเค
จ้า
ไป
โอ้ย นั่งแขนนี่มา
ก็ได้มีกำลังใจนะครับ มาบ้านมาซองกันนี่ล่ะ น้องนุ่งลูกหลานมากินข้าวเต็มมึงที่ไหนมานี่ ว่างานไล่สดผ่านไปแล้วนะครับ พี่ทักพี่กำลังกินข้าวกันอยู่นี่ ผู้ใดได้หยังแน่ของรางวัลน่ะ ของรางวัลได้หยังแน่ โอ้โห ผู้ใด ผงชูรสจากพี่ไอ้ พี่นรินทร์ สิงห์ชู
คือหมานเดี๋ยวผงชูรสมา
ของผู้ใดได้พี่ ของพี่ยังรอดนึงเนาะ รสดี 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 รสดีของพี่อะไรพี่ดูสิ รสดีของพี่อเนกนะครับ รสดีพี่อเนกก็สนับสนุนมา ได้กันทั่วหน้า ทั่วหน้าทั่วตา อ่ะ โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับ คลิปนี้นะครับ พี่น้อง ให้เฒ่าแม่แล้วนะครับ พี่น้องเบิ่งกันยาวๆ คลิปนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ บัดนี้บรรยากาศนะครับ โอ้ พากันอิ่มแล้วบ่ ทางนี้อิ่มไปเนี่ย ก็ได้ผิงไฟอิ่มไป โอ้ย ผู้เฒ่าผิงไฟ นั่งผิงไฟกันซะแล้ว
ผู้เฒ่าอยู่บ่ได้ต้องมีกองไฟ
แม่น แม่นหยังน้อยๆ นี่ โอ้ย จะเป็นจากออกกล้อง ลูกอีทอง <laughs> เนี่ย ผู้นั้นได้ละมาไล่ละผู้นั้น โอ้ย สวัสดีค่ะ น้องเฟิร์นญาติมาลัยแม่ใหญ่แล้ว เอาอันมาลัยของแม่ใหญ่สิไปหยอดกระปุกบ่
โอ้ย มาบ่ทันหมู่ได้ บ่มีจับน้ำคน
ฮะ โอ้ย จับน้ำหลังหมู่เนาะ บ่ทันหมู่เลย เอาตุ๊กตาลูก เอาตุ๊กตา บ่ทันหมู่เลย
แบ่ง 20 แบ่ง
มันคือลูกยากแต่ละคนนี่นะ โอ้ย เอ็ดเปียดอาดปาดอยู่พี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์คัก มาสุดท้ายหมู่เอ็ดเปียดอาดปาดเลย เอา โอ้ ลูกหลานเต็มเฮือนเต็มซ่าน มื้อนี้นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลง ไลฟ์สดแล้วละว่างั้นนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอามาลัยให้ยาย ขอบคุณเด้อแฟนคลับ FC ที่เพิ่นมอบมาลัยให้นะครับ ก็พอได้มาให้เฒ่าแม่เพิ่นพอได้ซื้อขนมซื้ออยากซื้อกินนะครับ ในครัวเรือนนะครับ ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนซั่นละนะครับ นี่ครับบรรยากาศในงานนะครับ ขอบคุณไฟจากเกษตรแปะนะครับ วันนี้ไฟเกษตรแปะเอามาให้ โอ้ สวยงามมากเลย ไฟจากเกษตรแปะ บรรยากาศในบ้านน้อยนะครับ อบอุ่นครับวันนี้ครับ อบอุ่นอีกแล้วนะครับ อบอุ่นอีกแล้ววันนี้นะครับ ตุ้มโฮมกินข้าวกินน้ำกันนะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้อง อากาศกำลังหนาวๆ ก็เลยดังไฟฝิงนะครับ ทางนี้ก็ฝิงไฟ ทางนั้นก็จุ่มสมาคมแม่บ้าน <laughs> พากันกินครับ กินเข้าไปมันแตกออกคือบักมี่สุกนี่เพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณขอบมกขอบใจพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ที่เบิ่งคลิปนะครับ ที่เบิ่งคลิปเบิ่งอันนี้ให้จารย์หลอยเนาะ ว่าทั้งเพจ ทั้งเฟซบุ๊ก ทั้งยูทูบนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เบิ่งกันนะครับ โอ้ พวกกินอิ่มแล้วเมือก็มีเด้พุ้นนะ พุ้นนะ ไปกลางบ้านพุ้นก็มี ลงไปแล้วก็มีนะครับ โอ้ หนาว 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 หนาวเย็นดี หนาวเย็นดี นี่เด้ ฟืนโดนนี่ก็บ่ไปใส่ได้นี่ เอาฟืนนี่เอา โอ้ยละ นี่ นี่ โทษ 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 ยาย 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 มันหลุดมือข่อย ข่อยถือมือเดียวมันหลุด โทษ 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 ข่อยหิ้วบ่หวิดว่าหั่น เออ เอาใส่เข้าไปบัดนี่ จักไปหยังเราก็เห็นวางอยู่หั่น ก็เลยมาดังเลย <laughs> ขอย้านหมู่เจ้าว่ามันสิบ่มีฟืน ผู้ใดมานำหลังกินบ่ทันหมู่ก็กินเด้อ ผู้ใดมานำหลังหมู่กินบ่ทันหมู่กินเด้อ กินเด้อ บรรยากาศอบอุ่นนะครับ นี่แหละบ้านนอกเฮานะครับ เพิ่นบ่อยู่เดิกเด้นะครับ ประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็แยกย้ายแล้วนะครับ ก็เลยเฮ็ดแต่เว็นครับพี่น้องมื้อนี้ ไลฟ์สดแล้วล่ะ แต่เว็นแล้วล่ะนะครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้อีกเทื่อนึงนะครับ เทื่อพี่น้องเพิ่นเข้าเบิ่งไลฟ์สดบ่ทันว่าหั่นนะครับ ก็เลยเอาเฮ็ดเป็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับเนาะ ขอบคุณมากมายนะครับ จวดจัดฟาดบึ้ม ในลาขันมาบ้านครับ จักซี่ล่ะพี่น้องนะครับ ตุ้มโฮมนะครับ ผู้เฒ่าผู้โทเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ตุ้มโฮมกัน นานๆ ทีจะได้รวมกลุ่มกันแบบนี้ จะได้รวมสมาชิกครอบครัวไทบ้านนะครับ น้องนงลูกหลาน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อีพ่ออีแม่นะครับเนาะ ตุ้มโฮมกัน บรรยากาศวันนี้จบลงไปด้วยดีนะครับ ในการจับฉลากนะครับ ชื่นมื่นกันดีนะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยก็ โอ้ย นะครับ ได้รางวัลสู่คนนะครับ ได้ของรางวัลสู่คนนะครับ แล่นเล่นอยู่นำหมู่นี่ล่ะนะครับ คิดพ้อเจ้าของเป็นเด็กน้อยเนาะ ตะกี้เนาะ คันมีงานจั่งซี้ม่วนโลดตั๊ว แต่เป็นเด็กน้อยนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นนั่นได้มีความสุขกันนะครับ เพราะว่าเคยเป็นเด็กน้อยมาฮู้นะครับ งานจั่งซี้นี่ โอ้ย มักขนาดเด้ จับของขวัญจั่งซี้มักขนาดนะครับ ก็เลยจัดให้นะครับ ลูกเต้าเหล่าหลานนะครับ ผู้เฒ่าผู้โต อ่ะ โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็สิขออนุญาตเอาส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดรับชมรับฟังนะครับ บ้านน้อยจารย์หลอยกะสิอยู่นี่ประมาณ 2-3 มื้อนะครับ ก็สิได้กลับไปเฮ็ดงานนะครับ วันที่ 11 เราก็จะทำการแสดงนะครับ หมอร้องหมอลำนะครับ เพชรลำเพลินเฮาก็สิอยู่โคราชนะครับ วันที่ 11 นะพี่น้องเด้อ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดียามมื้อแลงครับ โอ้ เป็นตาอิ่มง่ายบ่เนาะเนาะ
บ่เอาเด้อนั่น
อิ่มง่ายบ่เนาะนั่นเนาะ คันเว้าแล้วว่าอ้วน อ้วนว่าติ
เบิดหมู 5 โลแล้ว
เบิดหมู 5 โลแล้ว เอา พุ้นน่ะ เบิ่งแต่ละคน เบิ่งหุ่นแต่ละคน ให้มันเบิดเด้อ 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 หมูยังกะละมังหนึ่งพุ้นเด้อหั่น หมู่นั่นอยู่แล้ว หมู่นั่นถอยแล้ว หมู่นั่นฟิงไฟแล้ว อยู่นี่ยังสู้กันต่อ ให้มันเบิดเด้อ หมูโล อันหมูกะละมังหนึ่งนี่
กินหมูเบิดเทื่อละกะละมัง
คันเว้าแล้วว่าลดหุ่นกินหมูเบิดเทื่อกะละมัง เอา เอา ดึก ดึก อย่าเพิ่งถอย อย่าเพิ่งถอย เออ